รู้สึกจังไดบัดนี้ขับรถให้ผู้อื่นนั่งน่ะ
รู้สึกดีไง ถูกว่าหนึ่งสองนี่นับเลขถูกมา
อืมอย่าสิออกจักเทื่อ
โอ้ยมันออกว่าได้ล่ะ โอ้ยเป็นคักเสียเนาะรถมอไซค์บีมาปานนั้น ออกได้เขาก็ออกแล้วล่ะรถมาตามหลังเนาะออกได้ยังไง ไม่
อืม เอา เอา มีความรู้สึกจังไดบัดนี้ขับรถให้ผู้อื่นนั่งน่ะ
ก็รู้สึกดีไง
ขับมือเดียวมือเดียว
ผู้ใดเข้าผู้ใดเข้ามือเดียวว่าได้ขับมือเดียวเด้
คัก คัก
เอาขับสองมือเห็นว่านี่ขับสองมือเอ้ย
ขี่นี่
มือดัง ไม่ ว่าจังไดล่ะหอดแล้วนี่ โอ้ยออกไปทำไมเห็นยังอยู่
บัดหมูครับนะครับมือเดียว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  เบิ้งนั่นน่ะมันปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัยนั่นว่าให้หมู่
อันนี้เขามาขับสองมือได้เหนียนมานับถูกว่าหนึ่งสองนี่นับเลขถูกมา ถูกป่ะเนาะ เห็นบ่นี่สองมือได้นี่
คักแท้คักแท้คักคักคัก
สองมือนี้ที่สร้างโลก
เริ่มประมาทแล้วเริ่มประมาทแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มหลงแล้ว
ลงเหียงประมาทเหียงค่อยกับค้าปกติของข่อย
เนี่ยปกติเหรอ
เอาแล้วสิครับอย่างว่าผิดปกติกตีลังกากะครับรถตัว ตีลังกาครับรถตัว
มาเทียบเพื่อนครับนะเบรกเบรกเนี่ยเบรกนั่นน่ะเห็นมั้ยน่ะเขาเปิดประตูมอเตอร์ไซค์น่ะน่ะ บัดเพื่อนนั่นบัดเจ้าของยังได้ความรู้สึกเขาอยากหูความรู้สึก
โอ้ ย เฮาขับแบบเฮาขับค่อยๆเฮาขับค่อยๆสนอกนั่นหกสิบเองนี่ขับหกสิบอยู่นี่
ฮะ เขาอยากหูความรู้สึกโตแมว เออ เหรอ
เห็นบ่นี่
หกสิบดอก
เห็นบ่นี่เข็มนี่หกสิบ เจ้าของขับปันยัง
คักตัวคักตัว
ร้อยร้อยยี่สิบ
เนี่ยถ้าจังสิเบรกไหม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 แล้วเนี่ยถ้าแม่นผู้อื่นขับนั่น
เขาก็เบรกเขาก็เบรกเบิดล่ะ
อ้วนแล้ว
บ่ได้บ่ได้นั่นนี่เด้เขาก็เบรกคือกัน
คักตัวคักตัว
ไม่ว่าหลายคักแท้
เอาตัว มันต้องมันมันมันต้องหูความรู้สึกมันต้องหูความรู้สึก
บ่มีความรู้สึกอีหยัง
คุณรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเฉยๆอ่ะ
ผู้ขี่นี่
รู้สึกเฉยๆน่ะ
คนนี้อย่างมาเป็นตาสั่ง
เป็นแต่สร้างอีหลีบ่
เบิ้งเอานี่คนเป็นตาซังเบิ้งเอา
ผู้ใดล่ะว่าอย่ามาทายหลายได้อายคนเนาะหนึ่ง
อายให้หยังกินเขาวคือกัน
อ่าบางเทื่อคนอื่นเขาบ่ได้กินข้าวเนาะ
กินเขาวเขาหูดังแต่เวลาป่วยนั่นแหละคนป่วยหนักน่ะแล้วน่ะเขาปากมันละ
แน่นอนเนาะ
เออ
เห็นบ่นี่เบรกเป็นยังไงนี่เขาก็เบรกแต่เนิ่นเนิ่นยังสี่บ่แม่นไปฮอดแล้วก็เบรกจิ๊กเบรกจิ๊กเบรกจิ๊ก เขาเบรกไปเรื่อยๆบ่แม่นจิ๊ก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 
โอ้ย
เห็นบ่นี่เบรกแบบ
อันนี้นุ่มแล้วเหรอเบรกอ่ะ
นิ่มดี
ขี่นี่
มืดมืด
แค่นี้ละมือนี้รำคาญคนแล้ว